ตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าเหมือนรู้สึกว่าเรามีคนตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆบางสถานการณ์ที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำไมเราคุ้นๆหน้าคนนี้จังแต่ว่าเราไปเจอเขาแบบใกล้ๆบ้านเราบ้างหรือว่าจริงๆพี่ขับรถออกจากบ้านอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เจอแบบเหมือนคนตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่ถ้าเราเป็นแฟนๆกันจริงๆอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกๆคนให้เกียรติซึ่งกันและกันให้สเปซซึ่งกันและกันด้วย
เอาพีพีบ้างพีพีบ้างลูก
เรื่องซาแซง
ซาแซง
ครับก็มี
มีประกาศออกมา
ประกาศออกมาครับผมก็ได้ประกาศออกมาแล้วแล้วก็ ผ่านทางพีพีกฤษฏ์ Entertainment นะครับผมเป็นช่องทาง Official ของทางพีพีกฤษฏ์นะครับแล้วก็คือเหตุการณ์จริงๆเหมือน ตัวพี่เองพี่รู้สึกว่า เหมือนรู้สึกว่าเรามีคนตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆบางสถานการณ์ที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำไมเราคุ้นๆหน้าคนนี้จังแต่ว่าเราไปเจอเขาแบบใกล้ๆบ้านเราบ้างหรือว่าจริงๆพี่ขับรถออกจากบ้านอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เจอแบบเหมือนคนตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่แล้วก็ อยู่ใกล้ๆแบบอยู่คือถัดจากบ้านเลยดีกว่า
อืม
คือถัดจากหมู่บ้านที่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเขาเห็นเราเขาก็วิ่งเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอผ่านผู้จัดการอีกก็ได้มีการเห็นว่าแบบเหมือนจริงๆเขามีแบบการนั่งรถตามมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็ไม่ได้แบบว่ายังไงเดียคือเรากลัวมากกว่าว่าเขาตัวเขาเองนี่แหละจะเกิดอุบัติเหตุครับผม
อืม
มันรู้สึกถึงการถูกคุก
เราคุ้นหน้าใช่ไหมเราเห็นหน้าแล้วเรารู้สึกแบบคนเดิมเดิม
ก็คุ้นๆนะครับหมายความว่าจริงๆก็บางคนก็คุ้นบางคนก็ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไม่ได้เห็นชัดๆด้วยแหละครับ
แปลว่ามีหลายคนใช่ไหม
มีหลายคนครับผมมีหลายคน
ระยะที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยมันคือ
พี่ว่าใกล้ๆบริเวณบ้านมากกว่าครับผมก็คือจริงๆแบบห่างจากบ้านไม่เกิน3 เมตรแล้วกัน <laughs> คือมันใกล้มากๆเลยครับแบบว่ากับแบบใกล้กับ
แล้วเราได้แจ้งกับทางหมู่บ้านว่ายังไงว่าทำไมปล่อยให้เขาถึงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
บ้านที่อยู่ คือจริงๆเขาไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านนะผมแต่ว่าถ้าเราขับออกจากหมู่บ้านเราก็จะเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาตามยังไงบ้างตามที่ไหนบ้าง
ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับบริเวณห้องซ้อมสถานที่อื่นๆที่เราไปบ้าง หรือว่าอ่ะเราจริงๆเราก็ไม่รู้ทั้งหมดนะพี่ว่าหมายความว่าจริงๆเขาตามเราไปที่ไหนบ้างแต่เท่าที่เห็นชัดๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะมีบริเวณบ้านแล้วก็มีแถวๆห้องซ้อมครับ
มันเรา
มันรู้สึกถึงการถูกคุกคามใช่ไหม
ก็จริงๆจริงๆตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับถ้าเท่าที่พี่รู้สึกจริงๆเพราะพี่ก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นแฟนๆกันจริงๆอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกๆคนให้เกียรติซึ่งกันและกันให้สเปซซึ่งกันและกันด้วยครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีระยะห่างที่มันพอเหมาะพอควรต่อกันและกันครับ
แล้ว
นอกจากการตามแล้วเขาทำอะไรอีกไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
มีมาประชิดถึงตัวเราไหม
ก็เคยเจอนะครับจริงๆเคยเจอแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ล่าสุดเนี้ยครับผมมีประชิดถึงตัวบ้างมีเดินเข้ามาแล้วก็
อืม
แบบเข้ามากอดแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นคนคนเดียวกันนี้เหรอ
คนละคนครับคนละคนครับผม
พี่พอเกิดอย่างนี้มันรู้สึกว่าระแวงไหมรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนมองตลอดหรืออะไรอย่างงี้ไหมรู้สึกแบบนั้นเลยไหม
ก็ระแวงนิดนึงนะครับแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆเราก็กลัวตัวเราสำหรับตัวเราด้วยเราก็กลัวสำหรับครอบครัวเราด้วยมากกว่าครับผมพอมาใกล้ๆบริเวณบ้านอะไรเงี้ยบริเวณที่เราอยู่อาศัยครับ
อย่าง
เพราะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเขามีเจตนาอะไรหรือว่าจริงๆเขาเป็นแฟนคลับหรือเขาอาจจะไม่ใช่แฟนคลับเราก็ได้ครับ
อย่างครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือพี่เราแบบมีตามนะคะโดนผลกระทบหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วย
โดนตามบ้างไหม
ก็ไม่ ยังไม่มีนะครับณตอนนี้แต่ว่าอย่างที่บ้านอย่างเงี้ยพี่เองก็กลัวนิดนึงก็เอารถทุกคันไปเช็คว่าแบบจริงๆหรือเรามีเครื่องติดตามอยู่ใต้รถหรือเปล่า
อันนี้คือไปเช็คจริงๆไปเช็คจริงๆใช่
เพราะว่าเราดูหนังสายลับเยอะ
ระวังไว้ดีแล้ว
ไหมลูก
เช็คจริงๆครับเช็คจริงๆ
แล้วมาตรการป้องกันหลังจากนี้สำหรับ พีพีเองเป็นยังไง
ก็จริงๆให้ตัวแทนกฎหมายดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว policy อะไรต่างๆที่จะมีเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะประกาศให้แจ้งผ่านทาง Official อีกทีครับผมแล้วก็พี่ว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รักกันได้ แต่ ก็ต้องให้สเปซกันบ้าง
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่จะรักทุกคนมากกว่าเดิม 1,000%
อืม
พอเจอบ่อยๆมันทำให้เครียดแล้วมันมีผลกระทบกับจิตใจเราไหมแล้วเราฮิวมันยังไงบ้างพี่
คือจริงๆก็มีกลัวนะครับผมจริงๆถ้ายอมรับตรงๆเลยบางครั้งที่เราไปอีเวนต์บางครั้งอะไรเงี้ยที่ พีรู้สึกว่าแบบพี่ไม่อาจจะไม่ได้ลงไปใกล้ชิดแฟนคลับมากอะไรเงี้ยเพราะเราก็กลัวว่าจริงๆแล้วอาจจะมีบุคคลพวกนี้อยู่ในแบบใช่อยู่ใน area ตรงนั้นหรือเปล่าอยู่ในแฟนๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้เจตนาเขาจริงๆแต่ว่า โอเคเราก็รู้สึกว่าเราทุกๆคนที่มาหาเราเราเชื่อว่าทุกๆคนรักเราแล้วก็เราก็อยากจะให้ energy ดีๆให้ความสุขกลับไปเหมือนกันครับผมมีบางครั้งที่ก็รู้สึกนอยจริงๆครับว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจริงๆเขาอยู่ในนี้หรือเปล่าเราก็กลัวความปลอดภัยของเราด้วย
มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อันนี้คือแจ้งความไปแล้ว
อ่ะอย่าง
แจ้งความไปแล้วเรียบร้อยครับผมดำเนินคดีไปแล้วเรียบร้อยครับ
อืม
เหมือนว่าตอนนี้พีพีใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวแบบไม่ได้ไหมในความรู้สึกเราแบบไปไหนมาไหน
บิวกินไม่อยู่แล้วพี่
ไม่ได้ตายนะ ยังอยู่นะแค่ไม่ได้อยู่ ที่นี่เฉย
อะไรแล้วพอได้
มีหน้าเลย
ๆฮะ
อ่ะกินเป็นห่วงเขาไหมอย่างเงี้ยแบบพอเขาเจอแบบอะไรแบบเนี้ย
ก็มีนะครับเพราะจริงๆผมก็เคยโดนอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนที่ขี้สังเกตอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าข้อดีของเขานะหมายถึงว่าคือเขาจะเป็นคนแบบ
เออ
แปลก
เขาจะเป็นคนแบบชอบสังเกตอะไรรอบตัว
อ่ะถ้าสมมติใครมาอยู่ข้างหลังบีพีทำ
รอบตัวเอง รอบตัวคนอื่นรอบตัวคนห่างๆรอบตัวคนนู้นรอบตัวคนนี้
ๆแล้วตัวคนไม่รู้จักอะ
รอบตัวคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เป็นคนช่างสังเกตนะครับ
สังเกตยังไง
ก็สังเกตแบบเนี่ยนะคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยล้อเล่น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 
เนี่ยนะคนเนี้ยเขาสวยจัง
อ่าใช่ใช่คือเอา <laughs> ซีเรียสคือเขาเป็นคนที่ observe สิ่งรอบตัวอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็ผมว่าก็เป็นเรื่องดีที่เขารู้ว่ามีคนตามเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆ ก็เนี่ยจริงๆแล้วผมแล้วก็หมายถึงว่าทุกๆคนนั่นแหละทุกๆคนทั้งทีมงานอะไรเงี้ยเราก็มีการคุยกันอะไรเงี้ยเพราะเขามีอะไรเขาก็จะมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็จะมีการเหมือนกับว่าเหมือนส่วนหนึ่งเขามาเล่าให้ฟังคือเขาก็มาเตือนผมด้วยนะว่าเอ้ยเขาก็เป็นห่วงว่าเอ้ยระวังนะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่าเราทุกคนก็ช่วยกันคิดช่วยกันหาทางออกว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการจัดการยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
จริงๆเราอยากให้เขารับโทษยังไงบ้างหมายความว่าบทลงโทษเขาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันการแจ้งความไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เดี๋ยวให้ตัวแทนทางกฎหมายเป็นคนชี้แจงแบบว่าหมายความว่าเดี๋ยวหมายความว่าเดี๋ยวให้แบบ ไม่ได้ชี้แจงเขาเรียกว่าอะไรพี่กำลังเบลอๆไม่ก็เดี๋ยวให้ตัวแทนกฎหมายเป็นคนดำเนินคดีไปดีกว่าครับผมจริงๆตัวพี่เองพี่ไม่รู้สึกว่าแบบอุ้ยอยากจะให้เขารับโทษอะไรอะไรเงี้ยแต่อยากจะเป็นการเตือนมากกว่าว่าจริงๆแบบการทำแบบนี้กับคนอื่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้สร้างแบบผลดีต่อตัวเราเลยอะไรเงี้ยครับผม
อยู่ดีก็จริงจังขึ้นมาเฉยเลย อ่า
อย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนแฟนคลับยังจองที่นั่งบนเครื่องประกบไหม
เออ ข้างๆรอบๆอย่างนี้ยังมีไหมลูก
ยังเจอไหมคะ
อย่างสม่ำเสมอ
<laughs>
อย่างสม่ำเสมอ
เป็นสังเกตเก่งมากเลยนะพี่
ก็ยังมีครับมีบางครั้ง เล่าแล้วกันครับแชร์แล้วกันอย่างล่าสุดเราไปก็มีจองข้างๆเราเลยเนาะ
อืมใช่ใช่ครับเขาตามพีพีครับใช่
อืม
แต่มันเกรงไหมพอเขาไปนั่งรอบๆหรือว่ามันชินละหรือว่า
ปล่อยปะ
ไม่น่าจะชิน
กับสถานการณ์
คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขามาด้วยเจตนาอะไรใช่ไหมครับเราหรือบางทีเราก็รู้สึกว่าเราต้องการความ
อืม
private ส่วนตัวเพราะว่าเวลาบนเครื่องตรงนั้นอาจจะเป็นเวลาที่อาจจะเป็นแค่เวลานอนของเราก็ได้ที่เรา land ไปแล้วเราต้องทำงานเลยอะไรเงี้ยเราก็อยาก
อ่า เราจะแบบนอนหลับปากหวอน้ำลายยืดอะไร
ใช่
เราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะ comfort ที่เราจะแบบเหมือนมีพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะน้ำลายไหล
อืม
คือมันดูออกเลยใช่ไหมว่านี่แหละว่าตามอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นคนแบบที่เราคุ้นๆหน้าอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะดูออกแต่ถ้าสมมติคนไหนที่แบบเป็นคนใหม่เราไม่คุ้นหน้าเราก็อาจจะไม่รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแนะนำให้ทุกคนทำศัลยกรรม
แต่ อืม
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะจริงจังแล้วจริงจังจริงจัง
ถ้าจะทำต้องทำหน้าใหม่ตลอดเวลา
จริงจัง
อ่ะสุดท้าย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะสลับจริงจังกับสลับแบบไม่จริงจังใช่ไหม
อ่ะสุดท้ายก็คือ
ใช่คือตอน
ครับ
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
แยกไม่ออกแล้วตอนเนี้ย
อ่ะสุดท้ายก็คืออยากให้ทั้งสองคนเลยบอกฝากเตือนหน่อยว่าแบบรักกันก็รักกันให้ถูกทางนะอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยครับ
จริงๆรักกันเราก็รักทุกๆคนเหมือนกันแหละครับผมแฟนคลับก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันเป็น motivation ให้เราเหมือนกันครับผมก็อยากให้ทุกคนให้ space ซึ่งกันและกันนะครับผมเคารพความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันพี่เชื่อว่าจริงๆเรามาเจอกันในงานพี่กับกินก็เต็มที่กับทุกๆคนอยู่แล้วเหมือนที่ทุกคนเต็มที่กับพี่กับกินครับผม
ครับอ่ะกินเลย
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงว่าส่วนใหญ่ของแฟนๆที่ตามหรือว่าแฟนๆที่ทำอะไรที่อาจจะล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยผมว่าส่วนใหญ่อ่ะมันเป็น เขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
มุมมองหรือว่าเส้นที่เราอาจจะขีดไว้ต่างกันมากกว่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของ พูดว่าไงดีอะวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันโอเคแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่โอเคสำหรับคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วตัวเราเองก็เคยในประสบการณ์ชีวิตเราก็จะเจออะไรอย่างนี้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นแค่การจูนกันและทำความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าทั้งพีพีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีใครอยากจะแบบโอ้โหให้เรื่องมันแบบใหญ่โตไปถึงศาลดำเนินคดีอะไรกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องแบบ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องวุ่นวายแล้วก็ไม่มีใครอยากจะให้มันไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้จำเป็นจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าคุยกันตรงๆหรือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ได้ซ้ำซากไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเราบางครั้งเราแทบจะเดินไปคุยเองเลยด้วยซ้ำเนาะหมายถึงว่ารวมถึงเนี่ยป้าบีพี่การพี่ไม้พี่วานคือเราทุกคนก็
อืม ใช่ครับ อืม
willing ที่จะไปคุยแล้วก็ไปคุยจูนกันดีๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วในบางกรณีมันอาจจะเป็นการคุยกันแล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม ไม่เข้าใจ
อะไรอย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็จริงๆอยากให้ทุกคนเคารพเส้นของความเป็นส่วนตัวของกันและกันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว เราทุกๆคนก็มีเจตนาที่ดีต่อกันอยู่แล้วครับ
ครับ